ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMdooball นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เราจะไปที่เซเรียบีนะครับ เพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับ เวเนเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนซิตาเดลล่านะครับ สนามเปแอรุจิเป็นโซนะครับ เวลาการแข่งขันตีสองครึ่งนะฮะ เลทไทย เวเนเซียต่อปอปอนะครับ ผลงานพบกันมานะครับซิตาเดลล่านะครับ แพ้เวเนเซียมา ศูนย์หนึ่ง นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ เวเนเซียนะฮะ เฮดโค้ชปาโลซาเตตี้นะครับ จัดทีมในระบบ สี่สามสาม ตัวรุกใช้เดนิสยอเซนนะครับ แล้วก็คอยปั้นเกมให้ สอง หัวหอกอย่างฟาเซโก ดิมาเรโนนะครับ แล้วก็ฟาชิโก ฟอนเต้นะครับ สามสิบเจ็ด นัด สิบห้า ประตูครับ ลงบู๊ในเกมนี้นะฮะ ด้านทีมเยือนนะครับ ซิตาเดล่านะครับ เฮดโค้ชนะครับ โรเบโต เวตูลาโตนะครับ จัดทีมในระบบ สี่สามหนึ่งสอง ครับ โดยส่งแดนกลางอย่างมานูเอลโยลี่นะครับ คอยปั้นเกมครับ ให้แนวรุกอย่างเฟริโก โปเอียนะครับ สามสิบเก้า นัด แปด ประตูนะฮะแล้วก็มี สอง หัวหอกอย่าง เอริโก บารินีนะครับ สิบเก้า นัด ห้า ประตู แล้วก็มาริโอ กาลุโรนะครับ สามสิบเก้า นัด แปด ประตูนะฮะ คาดว่าเกมนี้ครับ เจอกันเกมแรกทางฝั่งเวเนเซียบุกเอาชนะได้นะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ เกมวันนี้ต้องบุกมาเยือนนะครับ ในถิ่นปิแอโรจิเปนโซนะครับ โอกาสเก็บชัยสูงนะฮะ เลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านนะครับ ปปลบสิบฮะ แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อนะฮะน่าจะชนะได้นะครับ เวเนเซียฟอร์มค่อนข้างดีช่วงหลังนะฮะ โดยเฉพาะเกมรุกครับอย่างเดนิสยอเซนนะครับ ที่ลากเลื้อยทำเกมได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ต่างจากซิตาเดลล่านะครับ ที่ช้าไปหน่อยนะครับ เกมจังหวะช้านะฮะ มองแล้วเล่นเจ้าบ้านดูดีมีชัยนะฮะ ขอดูราคาน้ำไหลอีกทีหนึ่ง เอ ซี เวนิสนะครับ เจอซิตาเดลล่านะครับ เมื่อวานเปิดมาปปนะ วันนี้ก็ยังปปนะครับ คิดว่าคู่นี้น่าจะเป็น เอ ซี เวนิสนะครับ ปปนะมีโอกาสออกชนะสูงมากครับ เต็มที่ผมคิดว่าเสมอนะ หารครึ่งนะครับ คู่นี้จัด เอ ซี เวนิสเลยนะครับ คู่ที่สองครับเราจะไปที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ โบโดกิมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเฮาเกซุนนะครับ เวลาการแข่งขัน ห้าทุ่มนะฮะ ราคาเรทไทยนะครับ โบโดกิมต่อลูกควบนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดนะฮะ โบโดกิมบุกไปชนะเฮาเกซุนมาเลยนะ สี่ศูนย์ นะฮะ ถ้ามองลงไปอีกเกมหนึ่งโบโดกิมก็เปิดบ้านชนะเฮาเกซุนไป หกหนึ่ง นะฮะ โอ้โห โหดมากนะ สองเกมหลังเนี่ย ผลงาน สาม เกมหลังนะครับ โบโดกิมนะฮะ แมตช์ที่แล้วบุกไปชนะ เอส เค มา สองหนึ่ง นะฮะ ได้ประตูท้ายเกมนะฮะ โอ้โห คู่นี้ผมลุ้นหนักมากเลยครับ ส่วน อีก สอง เกมก็โบโดกิมเปิดบ้านเสมอโรเซนบอกเกมใหญ่นะ สองสอง แล้วก็บุกไปเยือนชนะคิเตนซุนมาได้ สองศูนย์ นะครับ ถ้ามองลงไปเกมก็ชนะทอมโซ่ สามศูนย์ นะฮะ ฟอร์มดีนะ สี่เกมหลังชนะ สาม นะ เสมอ หนึ่ง นะ ด้านเฮาเกซุนนะฮะ เปิดบ้านเสมอสตาร์เบก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บุกไปเยือนเสมอซานบอก ศูนย์ศูนย์ ฮะ แล้วก็บุกไปเยือนนะสตาร์คิสเซนนะ หนึ่งหนึ่ง แมตช์นั้นน่ะ สตาร์ทนะฮะโดนใบแดงก็นะยังจะเอาชนะไม่ได้นะแล้วก็บุกไปเยือนไวกิ้งโดนถล่มเละเทะ สี่ศูนย์ นะฮะสี่เกมหลังห้าเกมหลังยังไม่ชนะใครเลยนะฮะคาดว่าเกมครับโบโดกิมครับเตรียมเปิดสนามนะฮะต้อนรับการเยือนของเฮาเกซุนครับโดยเจ้าบ้านโบโดกิมอยู่ที่รองจ่าฝูงครับพวกเขามีคะแนนเท่ากับทีมนำอย่างโมสนะครับในเวลานี้นะครับแต่ลูกได้เสียเป็นรองนะฮะซึ่งเกมที่แล้วพวกเขาก็เก็บชัยเหนือ เอส เค บานมาได้นะครับทำให้ตลอดสี่เกมหลังยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มค่อนข้างดีครับต่างจากเฮาเกซุนนะครับออกสตาร์ทได้ไม่ดีเลยนะฮะเก็บมาได้แค่สองแต้มเท่านั้นนะครับซึ่งเกมที่แล้วก็เสมอสตาร์เบกมาได้นะครับดูแล้วเฮาเกซุนค่อนข้างฝืดนะชนะยากนะแล้วฟอร์มไม่ดีเลยนะน่าเชียร์โบโดกิมมากกว่านะครับขอดูราคาน้ำอีกทีนึงโบโดกิมเมื่อวานเปิดมาหนึ่งลูกวันนี้ไหลเป็นลูกควบแล้วนะฮะโอ้โหแพงมากนะครับลูกควบนะคู่นี้มองแล้วโบโดกิมชนะแน่นะแต่ก็ลูกควบอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับคู่นี้ให้กลับไปเล่นราคาเดิมครับหนึ่งลูกครับสำหรับโบโดกิมนะคิดว่าชนะได้นะครับลูกสองเอาดีกว่าครับคู่นี้อยู่โบโดกิมหนึ่งลูกครับทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกนะฮะให้อยู่ เอ ซี เวสนี้นะครับฟุตบอลซีรีส์บีนะครับของอิตาลีนะฮะคิดว่ามีโอกาสชนะสูงต่อปปเท่านั้นนะครับส่วนคู่ที่สองครับอาจต่อแพงหน่อยแต่ดูตามฟอร์มแล้วมีโอกาสชนะสูงมากสำหรับโบโดกิมนะฮะหนึ่งลูกนะฮะแนะนำเว็บดีเลยครับ แอท แอล เอส เอ็ม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที เค นะครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนูไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ